ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
อ่า
EP นี้ก็สู้กันเนาะอยู่ในห้วงตรงนั้น
ใช
แล้วก็เหมือนตัวนั้นอ่ะเขาใช้ทักษะทำให้เด็กลงอายุเด็กลงโดยที่เขาอ่ะใช้ควันดำๆอ่ะอำพรางเกาะแบบป้องกันตัวเองไว้
่ เออ ใช่ป้องกันเพื่อจะไม่ให้โดนแบบการกลายเป็นเด็กของวิชาเขา
ใช่ เป็นแสงอะไรอ่ะเออแล้วทีเนี้ยเหมือนถังซานใช้แสงเทพสีม่วง
เออ เออ เออ
เข้าไปมันก็เลยเหมือนกับแตกเลยอันที่แบบโปะ
เออเกราะที่ป้องกันนะ
ใช่ก็เลยเป็นเด็กด้วยกัน
เออ
เด็กแล้วของถังซานอ่ะเด็กลงไปจน6 ขวบใช่ปะ
อืม
แล้วน้องบอกว่าอะไรนะเจ้าคงจะไม่คิดว่าจะอะไรนะจะสามารถเด็กจะสามารถต่อสู้ได้ว่า
เออ เออ
ข้าจะบอกให้ว่าตอนข้า6 ขวบข้าเป็นศิษย์สำนักถังแล้วเว้ยอย่างเท
เออโคตรโหดโคต่รตึง
เท่มาก
เออ
แล้วชนะแล้วก็ได้วงแหวนเนาะวงแหวน
ใช่วงแหวนสีดำนั่นแหละ
แต่เราไม่รู้ว่านี่ที่เป็นกลมๆกระเดดกระดงกระเดกอะไรว่ากระเด้งออกอะคืออะไรหรือว่าไม่ได้เป็นอะไร
อืมอืม เนาะ
ก็แค่กระเด้งออกไป
อืมไม่รู้ของเล่นของสัตว์ตัวนั้นเหรอ
อ๋อเออ
เพราะเวลาเขาใช้มันมีสัตว์ออกมาสิงโตหรือเออเป็นตัวพยัคฆ์นั่นแหละออกมาตัวน้อยๆอืม
อ่าตอนเด็กอืมน่ารักอยู่นะ
แล้วทีนี้ แมงมุมก็มาหาเรื่องได้จะถูกจังหวะอีกแหละ
<laughs> ใช่ใช่
เออเจอใช้ท่าใหม่เลยแล้วกันเอาวงแหวนอันที่ห้าเรียบร้อย
ลองเลย ใช่ก็เลยได้วงแหวนเข้ามาอีกสองอัน
เออแล้ว เออแล้วก็พัฒนาขึ้นไปอีกไอ้ขาแมงมุมอะโอ้อย่างเท่เลยตอนนี้
เออ ใช่โคตรเท่เลย
เออ เหมือนกับเขาบอกว่าส่วนหลังของเขากลายเป็นแบบ เขาเรียกอะไรเทพ
เข้าเออเขตเทพอะไรสักอย่าง
อืม เออ
อืม
ก่อนเพื่อนนะส่วนหลัง
โอเค
ครับผม
เนาะก็ EP นี้ก็จะเป็นการต่อสู้ฝั่งถังซานเลย
ใช่
เดี๋ยวฝากติดตามนะคะใน EP หน้านะคะว่าจะเป็นยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ เนาะ
Subscribe ช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ครับผมถ้าอยากสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมก็สามารถกดสมัครสมาชิกและกดปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะเจอกัน
ครับผม
EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ